สวัสดีครับกลับมาพบกับมือจกสายโหดนะครับ วันนี้ รถไถของเรา ยาง รั่วครับ มีแต่แนวซวยครับส่วนรถดำก็เพลาขาดครับ นี่ครับ รถของมือจกครับยางรั่วครับ เดี๋ยวจะพาไป ดูรถดำอีกครับ ยางทำไม หัวจุกขาดครับมันอยู่ข้างนอกครับ รักษายากครับ เรามาเก็บกองดินตรงนี้ครับ ครับ พายุกำลังมาครับนู่นครับ ลมอย่างแรงเลยครับ ทางโน้น พายุกำลังมาครับ เดี๋ยวจะพาไปดูรถดำครับ กำลังพานั่งรถไปดูรถดำอีกครับ ส่วนรถดำนี่เพลาขาดครับ อยู่ ข้างล่างครับ กำลังซ่อมเองฝนกำลังมาแรงอยู่ครับ พายุครับ ส่วนดูดีการยางไม่รู้ไปไหนครับ เอายางรถไปไม่มาเลยครับ นี่ครับ เรากำลังพาไป ดูรถดำเพลาขาดครับ เอาดินมาที ได้ เที่ยวเดียวครับ นี่ครับอยู่ข้างล่างนะครับ นี่ครับกำลังจะพาไป เดินดูครับ นี่ครับ จอดไปแง่งอยู่เนี่ยครับฝนกำลังมาครับอย่างแรงครับ กำลังพามาดู รถดำกำลังนอนซ่อมครับเพลาขาดครับ ซ่อมเองครับ ช่างต้อมบอกว่าหมดประมาณ แสนสองแสนสามครับ รถท็อปแท็บครับ นี่ครับ กำลังซ่อมครับเพลาหลุด ข้างล่างครับ นี่ครับกระจุยกระจายหมดเลยครับ กำลังซ่อมครับ กำลังนอนซ่อมเองครับ โดยช่างใหญ่ครับ
ใหญ่ๆจ้ะ
เพลาหลุดครับ แรงเกินครับ จานปิวครับ จัดให้ครับ ดังป๊อตเทดึงเลยครับ จานปิว ถ้าเป็น ลูกชายขับสงสัย อยู่ไม่ได้แล้วครับ อันนี้เป็นลูกน้องเองครับ ถ้าเป็น ลูกชายเท่าแก่นี่ สงสัย ได้เดินกลับบ้านแล้วครับ นี่ครับกำลังซ่อมเองครับ พาดูรถไถแล้วก็
เป็นเกลียว
พา ขอคนรอบรู้หน่อยครับ ว่าถอดดูข้างในแล้วเป็นยังไงครับ
มันซื้อหยังคือบ่
เฮ้ย
ขอคนรู้หน่อยครับ แสดงความคิดเห็นออกมาหน่อยครับ ทีมงานมือจกสายโหดเราครับ
อันนี้ก็รุดอีกโอ้ เกี่ยววะ
อืมเป็นเกลียวแล้วที่ ใครรู้ช่วยบอกทีครับ จานจานเปรี้ยวบุงกี้ไม่เข้าลงหรอบ่
เอาลงแล้ว
บ่นึกว่าจะเอาตรงกับน้ำฝน
เปลือกปลามันกระโดดขึ้น
ว่ายากอยู่ดิ นี่ครับ นอนกินข้าวลิงอีกแล้วครับรถดำครับ
เลขหาหกแต่ที่แรกมาที่แรกโอ้ยหาหก
ห้าหก ถึกว่าล่ะ
แม่แม่บ่ซื้อเลย
โอ้ย
ปล่อย แบบถือบ่บ่ซื้อจ้ะ
เออ
สองตัวยังว่าลอตเตอรี่ออกออกแล้ว
ระวังฟงใส่
เจอของแท้แล้ว
หมุนหมุนอีกบัดนี้หมุนแบบเก่า
บอก
เลขหาหกห้า
ตอกออกมาเลยนะ
ห้าหกหกห้าแล้วก็ หกเก้าหกแปด
ซ่อมครับ รอร้านเปิดอะไรครับพรุ่งนี้เช้าครับ
ซื้อมันก็ไม่ออก ขนาด เสีย
ฮะ
ซื้อหาหกมันก็ไม่ออกหา
อยู่ไปทั้งทน